ไม่นึกว่าโยมจะเยอะขนาดนี้ ไม่ทำมาหากินกันบ้างเหรอ ตั้งใจ ปฏิบัติกันนะ มันไม่มีใครช่วยใครได้ต้องช่วยตัวเอง ครูบาอาจารย์ได้แค่บอกว่าให้ปฏิบัติแบบนี้ ให้ทำอย่างนี้ไม่ทำอย่างนี้ ที่เหลือเราต้องทำเอง เมื่อก่อนหลวงพ่อไปเรียนกับครูบาอาจารย์ท่านก็สอนอย่างนั้น อย่างไปหาหลวงปู่ดูลท่านบอกให้ไปดูจิตตัวเอง ไม่ได้สอนเยอะอะไร แต่เราต้องเอามาทำเอง เวลาทำไป ที ทำผิด ท่านเห็นนะท่านก็บอก มีคราวหนึ่งทำผิด หลวงพ่อเห็นกิเลสมันผุดขึ้นจากกลางอก เลยอยากดูว่าต้นตอของมันอยู่ตรงไหน เราจะไปทำลายต้นตอของกิเลสที่มันผุดขึ้นมา และส่งจิตเข้าไปข้างใน พอดูเข้าไปในกิเลสมันก็ดับหมด ไม่เห็นว่ามันผุดขึ้นมาได้ไงเกิดได้ยังไง ขึ้นไปพอดีไป ราชการนะแล้วขึ้นไปกราบหลวงปู่สิมแวะไปกราบ พอท่านเห็นหน้านะท่าน เรียกเสียงดัง ท่านเรียกหลวงพ่อว่าผู้รู้ บอกผู้รู้ผู้รู้ออกมาอยู่ข้างนอกนี่ กิเลสไม่ได้อยู่ในนั้นนะ ครูบาอาจารย์จะช่วยเราแบบนี้เวลาเราทำผิดท่านก็จะบอก อีกคราวหนึ่งทำผิด จิตไปว่างสว่างอยู่ข้างนอกไม่เข้าฐานแต่มองไม่ออก ไปถามหลวงตามหาบัว ตอนนั้นคนไม่ค่อยมีหรอกเข้าถึงตัวท่านได้ ถามว่าพ่อแม่ครูอาจารย์ให้ผมดูจิตผมก็ดูจิต แต่ทำไมมันไม่พัฒนาเลย ท่านมองหน้าปั๊บนะท่านก็บอกเนี่ย ที่ว่าดูจิตนะดูไม่ถึงจิตแล้ว ต้องเชื่อเรานะเราผ่านมาด้วยตัวเราเองอะไรๆก็สู้บริกรรมไม่ได้ เนี่ยแสดงว่า จิตออกนอก อย่างที่หลวงพ่อ บอกพวกเราว่าจิตไม่ถึงฐานนะ หลวงพ่อก็เป็นเมื่อก่อนนะยังไม่บวชนะตอนนั้น ก็เลยรู้เลยว่าถ้าจิตเราไปอยู่ข้างนอกจิตไม่เข้าฐานนะ มันไม่พัฒนาหรอก เป็นจำจี้จำชัยกับพวกเรา ต้องฝึกให้จิตถึงฐานจริงๆเนี่ยครูบาอาจารย์จะช่วยแบบนี้ บางทีท่านเห็นเรามีปัญหา เรายังไม่รู้ว่าเป็นปัญหาท่านก็บอกให้ เราทำผิดเราเห็นว่ามีปัญหาเราไปถามท่านท่านก็บอกให้ ในส่วนใหญ่ไปหาครูบาอาจารย์ ไปส่งการบ้าน ไม่มีปัญหานะ ไปคุยกับครูบาอาจารย์นะท่านก็เบิกบานลูกศิษย์ขยันภาวนา สรุปก็คือครูบาอาจารย์สอนเรามีหน้าที่ทำผิดทำถูกนะก็ไปส่งการบ้าน ตรวจสอบด้วยตัวเองก่อนไม่มั่นใจไม่แน่ใจ ค่อยไปถามครูบาอาจารย์ไม่ใช่ถามทุกวันถามทุกเรื่อง ถามทุกวันถามทุกเรื่อง ไม่พัฒนาหรอกฟุ้งซ่าน นั่นธรรมะนะ ใช้โยนิโสมนสิการให้มากพิจารณาตัวเองให้มาก สิ่งที่เราทำอยู่หรือผลที่เราทำอยู่เนี่ย มันสอดคล้องกับคำสอนของพระพุทธเจ้าของครูบาอาจารย์ไหม อย่างที่หลวงพ่อไปถามหลวงตามหาบัวหลวงพ่อ สังเกต เราต้องทำผิดทำไมจิตเราว่างสว่างไม่มีกิเลสมีแต่ความสุข ก็เฉลียวใจพระพุทธเจ้าบอกว่าจิตไม่เที่ยงทำไมจิตเราเที่ยง ไม่ว่าจิตเป็นทุกข์ทำไมจิตเรามีแต่ความสุข ไม่ว่าจิตเป็นอนัตตาบังคับไม่ได้ทำไมเราบังคับได้เนี่ยสังเกตอย่างนี้นะ เมื่อเวลาเราภาวนานะ ตรวจสอบ การปฏิบัติของเราเองให้สม่ำเสมอ ตรวจเป็นระยะระยะนะไม่ต้องตรวจตลอดเวลานะ ตรวจตลอดเวลาเดี๋ยวฟุ้งซ่านไม่ได้ปฏิบัติแล้วทำไป ไม่ต้องกลัว ทำไปเถอะ ผ่านไปช่วงหนึ่งก็ค่อยสังเกตที่ทำอยู่เนี่ยอกุศลที่มีลดลงไหม กุศลเจริญขึ้นไหมวัดตัวเอง วัดกันด้วยจิตใจตัวเองนะดูที่กิเลสนี่แหละ งั้นไม่ใช่ว่าพวกเราจะมาเจอหลวงพ่อได้ทุกวัน บางคนมาเจอทุกวันนะก็ไม่ได้ถามทุกวัน ถ้าถามทุกวันนะก็โดนหลวงพ่อเล่นงาน ทำอย่างนี้มันเหมือนเด็ก ไม่รู้จักโต เนี่ย ตัวใหญ่แล้วก็ยังจะให้ พ่อให้แม่ป้อนข้าวให้กินทุกวัน ไม่รู้จักหาข้าวกินเอง เราเป็นนักปฏิบัติเราไม่ใช่เด็กอ่อนนะ เราต้องเติบโตขึ้น อย่างพวกเราเดี๋ยวนี้จำนวนมากนะที่เติบโตขึ้น หลวงพ่อให้ไปเดินจงกรม3 ชั่วโมงแต่เดิมให้เดินนิดหน่อย ถ้าให้เดินเยอะเดี๋ยวจะไม่ยอมเดิน ก็ค่อยๆปรับมาเรื่อยๆ เดี๋ยวนี้พวกเราก็เติบโตมากขึ้นเข้มแข็งในการปฏิบัติมากขึ้น ยิ่งเราปฏิบัติมากขึ้นเรายิ่งเห็นผลของการปฏิบัติ เรายิ่งมีศรัทธา แน่นแฟ้นในพระพุทธเจ้ามากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ ศรัทธาในคำสอนของท่านศรัทธาในพระสงฆ์ครูบาอาจารย์มากขึ้นมากขึ้น เมื่อสิ่งที่ท่านสอนเราแล้วเราเอาไปทำนะเราสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ในเวลาอันสั้น ไม่นานหรอก นะ ถ้าทำถูกนะแล้วทำพอเนี่ยเราจะเปลี่ยนอย่างรวดเร็วเลย บางคนเรียนตั้งหลายสิบปีไม่พัฒนาทำไม่พอหรือทำไม่ถูก ส่วนใหญ่ปฏิบัตินะมันเริ่มต้นจากทำไม่ถูก เริ่มต้นที่คิดถึงการปฏิบัติเมื่อไหร่ก็บังคับกายบังคับใจทันทีเลยมันไม่ถูกตรงนี้ แทนที่จะรู้สึกกายอย่างที่กายเป็นรู้สึกใจอย่างที่ใจเป็นนั้นก็ไปนั่งบังคับมันก็ไม่ถูก หรือบางทีภาวนาไปแล้วก็โดนนิมิตหลอก เห็นโน่นเห็นนี่รู้โน่นรู้นี่ คือไม่มีแก่นสารสาระอะไรเพื่อความพ้นทุกข์ รู้อดีตรู้อนาคตรู้ว่าคนนี้เคยเป็นเมียเราอะไร ยิ่งไปกันใหญ่ โดนกิเลสหลอก งั้นถ้าเราเวลาภาวนาแล้ว ขี้เกียจนะต้องปลุกใจตัวเองให้สู้ พระพุทธเจ้าท่านก็ต่อสู้มามากครูบาอาจารย์ก็ต่อสู้มาทุกองค์ไม่มีของฟรี หรือภาวนาแล้วกิเลสเราฟูขึ้น ภาวนาแล้วเกิดรู้เกิดเห็นอะไรมากมายแล้วภูมิอกภูมิใจตัวเอง นี่ภาวนาอีท่าไหนกิเลสแรงขึ้นกว่าเก่ากูเก่งกูเก่งนี่ผิดแน่นอน เนี่ยวัดตัวเองไปเรื่อยสังเกตตัวเองไป ถ้านิมิตเกิดนะง่ายๆเลยนะอย่าไปดูมัน นิมิตอะไรเกิดนะย้อนมาดูที่จิตตัวเอง เรายินดีเรายินร้ายไหม ดูที่ตัวนี้เลยนะ เวลาไปรู้ไปเห็นอะไรนะย้อนมาดูที่จิตตัวเองว่ามันยินดีมันยินร้ายหรือเปล่าแค่นี้พอละ ของปลอมจะสลายไปหมดนะไม่มีเหลือ อย่างสมมติเรานั่งอยู่เนี่ยเราเห็นเทวดามา ฟังเทศ นั่งรวมกับคน ถ้าเราอยากรู้ว่านิมิตจริงหรือว่านิมิตปลอมง่ายๆย้อนมาดูจิตเรา ถ้าเราดูเข้ามาถึงจิตเราแล้วก็กลับออกไปดูข้างนอกนะถ้าเป็นของปลอมมันหายหมดนะ เพราะนิมิตมันทนสติทนสมาธิทนปัญญาของเราไม่ได้ ถ้าเข้ามาจิตตั้งมั่นเป็นกลางแล้วย้อนออกไปดูนะ ยังอยู่อันนี้ของจริง ผีมันก็มีนะ เทวดามันก็มี พญานาคมันมีทั้งนั้นอ่ะ แต่มันไม่ใช่สาระแก่นสารเพื่อความพ้นทุกข์ ถ้าออกไปรู้ไปเห็นแล้วกิเลสแรงกว่าเก่าอย่าไปดูเลย ดูแล้วมีโทษ ให้ดูกายดูใจของตัวเองไป นี่หลวงพ่อฝึกตัวเองมานะอย่างนี้เข้มงวดกับตัวเอง ใครที่จะภาวนายังไงก็เรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับเรา ตราบใดที่กิเลสของเรายังมีอยู่เราก็ต้องต่อสู้เอา ตอนเป็นฆราวาส มีวันหยุดอย่างช่วงนี้เป็นวันหยุดหลายวันต่อกัน ก็จะลาเพิ่มบ้างอะไรบ้าง ลา2 วัน 3 วันนะเราได้ต่อเนื่องกัน7 วัน 8 วัน 10 วันอะไรอย่างนี้เก็บช่วงพวกนี้ไว้ วันลาพักผ่อนนะไม่เคยไปเที่ยวนะ เอาวันลาเนี่ยไปภาวนาที่วัด เก็บวันลาไว้ อยู่ที่บ้านตั้งแต่เช้าตื่นมา รู้สึกกายรู้สึกใจไปเลย จะอาบน้ำจะกินข้าวจะขับถ่ายนะคอยรู้สึกกายรู้สึกใจ จะขึ้นรถไปทำงานรถมันติดกลุ้มใจรู้ว่ากลุ้มใจนี่ปฏิบัติตลอดนะ ไปที่ทำงานนะ เห็นคนที่เราชอบใจเราเป็นไงรู้เห็นคนที่เราไม่ชอบใจเราเป็นไงเรารู้ เวลากินข้าว อาหารอย่างนี้พอใจอาหารอย่างนี้ไม่พอใจก็รู้ กลับบ้านเลิกงานแล้วกลับบ้านไม่ไปเที่ยว ไม่ไปงานสังคม งานสังคมชนิดเดียวที่ไปนะคืองานศพ งานอื่นไม่ไป ไปงานศพแล้วมันดีนะ ไปงานศพเนี่ยใจเราก็นึกถึง คนที่อยู่ในโลง เมื่อก่อนมันก็โดดโลดเต้นได้เคลื่อนไหวได้ ตอนนี้มันทำอะไรไม่ได้แล้ว มันตายแล้ว วันหนึ่งข้างหน้าเราก็ต้องเป็นอย่างนั้น เราก็ต้องตายเนี่ยไปงานศพนะ มันคือการปฏิบัติธรรม ไม่ได้ไปคุย หลายคนไปงานศพไปนั่งคุยกันนะเสียโอกาส นานๆจะมีคนมาตาย ให้เราดูสักทีนะมาเสียโอกาส กลับบ้าน อาบน้ำกินข้าวพักผ่อนนิดหน่อยแล้วก็ภาวนา กลางคืนก็ไม่เอาแต่นอนนะ หลวงพ่อก็มีเตียงนอนโตๆมี ฟูกหนาๆ ถ้านอน สบายเกินไป สติมันไม่ค่อยเกิด มันนอนทีเดียวหลับยันสว่าง หลวงพ่อก็มีไม้กระดานเป็นบานประตูไม้ ซ่อนไว้ใต้ผ้าปูที่นอน นอนบนไม้กระดาน แต่ทำไมต้องมีฟูกก็คนอื่นเขานอนฟูกอ่ะ เราไปนอนไม้กระดานอยู่คนเดียวก็ประหลาดมากไม่ให้คนรู้ นอนไม้กระดานมันมีข้อดีนะจะพลิกซ้ายพลิกขวามันรู้สึกตัวนะ เพราะมันเจ็บ จะไม่ประมาทในการนอน ก่อนนอนก็กินน้ำเยอะๆ ไม่นานก็ปวดฉี่ หลับไปสัก2 ชั่วโมงพอปวดฉี่ก็ตื่นตื่นมาฉี่ กินน้ำอีก แล้วก็นั่งภาวนาไป ถ้าจิตยังไม่ตั้งมั่นจะไม่นอนต่อ ให้ฝึกตัวเองขนาดนี้นะ ฝึกจนกระทั่งพอรู้สึกตัวตื่นปุ๊บจิตตั้งมั่นปั๊บเลย อัตโนมัติ ถ้ารุ่นครูบาอาจารย์ท่านไปธุดงค์ เดินป่าเดินเขา รุ่นเรา ไม่มีป่า ไม่มีที่ให้เดิน ไปที่ไหนก็เจอแต่คนวุ่นวาย อย่างไปที่เขาใหญ่นึกว่าป่าเยอะ เปล่า คนเต็มเลยไปดูช้างกัน ไม่มีใครไปดูจิตเลยนะไม่จะไปดูช้าง แล้วอย่างนี้มันจะเจริญได้ยังไง วันๆนี้เอาแต่เล่นมือถือ ดู เล่นโซเชียลตลอดเวลา ไม่เจริญหรอก มีแต่เสื่อม ดูพวกพระ มีข่าวนะพระเสียหายไปเยอะ ระดับ เจ้าคุณใหญ่ๆการศึกษาสูงๆปริญญาเก้าทั้งหลายองค์เยอะแยะเลย สู้ผู้หญิงไม่ได้โดนผู้หญิงมันหลอก มันหลอกได้ก็เพราะว่า เต็มใจให้เขาหลอก ถ้าระวังตัวตามพระธรรมวินัยใครมันก็หลอกไม่ได้ พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้โง่เนี่ย ท่านวางระเบียบกฎเกณฑ์ป้องกันลูกพระของท่านเอาไว้อย่างแข็งขัน ย่อหย่อนกันเองอ่ะประมาท ที่นี่ไม่ได้นะหลวงพ่อไม่ให้เล่นเน็ตนะที่วัดเนี้ย แล้วพระก็ไม่มีสตังค์ ถวายปัจจัยแล้ว ไวยาวัจกรเป็นคนเก็บ จะซื้ออะไรที่จำเป็นแล้วมาบอกไวยาวัจกรหาให้ไม่ได้ไปซื้อเอง ไปไหนมาไหนไม่ให้ไปคนเดียว แต่ทางหลวงพ่อนะไปไหนมาไหนไม่ได้เคยไปคนเดียวนะ ครูบาอาจารย์ท่านสั่งไว้ตั้งแต่วันที่บวชเลย ท่านบอกหลวงพ่อนะว่าจำไว้นะ ไปไหนมาไหนต้องมีพระไปด้วย ต้องมีพระติดตาม อย่าไว้ใจโยม อย่าไปขึ้นรถของโยม ท่านสอนขนาดนี้นะไม่ให้ขึ้นรถของโยมนะ ไปขึ้นรถเมล์ดีกว่า ท่านก็เล่ามันมีพระ ผู้หญิง บอกนิมนต์ไปบ้านเอารถตู้มารับ ขึ้นนั่งรถตู้นั่งคู่กับคนขับ พอวิ่งไปถึงที่เปลี่ยวๆผู้หญิงซ่อนอยู่หลังด้านหลัง เข้ามาปล้ำแล้วถ่ายรูปเลย งั้นหลวงพ่อไม่ขึ้นรถโยม ไปไหนมาไหนแล้วหารถของเราไปเอง เนี่ยถ้าเราระวังตัวอย่างนี้นะก็ปลอดภัย กุฏิหลวงพ่ออยู่สุดเขตสงฆ์เลย อยู่ในป่า อย่าว่าแต่ผู้หญิงจะเข้าไปแต่ผู้ชายก็ไม่ได้เข้าไป เวลาจะเจอหลวงพ่อต้องมาเจออย่างเนี้ยคนเยอะๆอย่างเงี้ย จะมาเจอส่วนตัวขอพบส่วนตัวไม่เอา เนี่ยเราก็ระมัดระวังตัวเราเองอย่างนี้นะ คนที่ไปที่กุฏิหลวงพ่อได้มีแต่พวกพระ ตอนเย็นก็จะมีพระไปช่วยกันทำความสะอาดกุฏิ หลายองค์ 2 องค์บ้าง3 องค์บ้าง เวลาที่เหลือเนี่ยคนที่เข้ากุฏิหลวงพ่อได้มีแต่พระอาจารย์อาคนเดียว นอกนั้นไม่มี เนี่ยถ้าเรารักษาตัวนะตามพระธรรมวินัยมันก็ปลอดภัย ถ้าเราเป็นฆราวาส รักษาตัวให้ดีด้วยศีลห้า พระก็มีศีลของพระ ทำแล้วดีทำแล้วปลอดภัย ฆราวาสมีศีลห้าไว้แล้วก็ระวัง เรื่องอบายมุข อบายมุขคือทางเสื่อมนะอย่าง ไปเล่นการพนันออนไลน์เนี่ย มีเงินเท่าไหร่ก็หมด ไม่เห็นมีใครรวยจากการพนันสักคนหนึ่งเลย ที่เจ้ามือจะรวย เจ้ามือรวยอยู่คนเดียว เล่นการพนันเนี่ยเป็นอบายมุขนะเป็นทางเสื่อม กินเหล้าเมายาติดยาเสพติดเนี่ยเป็นทางเสื่อม อย่าไปทำ ไปคบคนไม่ดีโอ้ตัวร้ายเลย เราคบคนชนิดไหนเราก็จะกลายเป็นคนแบบนั้น งั้นเลือกคบคน ไม่ต้องมีเพื่อนมาก แต่มีเพื่อนดีแค่นี้พอแล้ว เพื่อนมากวุ่นวาย เดี๋ยวนี้กระทั่งในวงการพระนะ มาบวช นึกว่าจะออกจากโลก วงการพระมันก็เป็นโลกอีกโลกหนึ่ง มีงานสังคมอะไรเยอะแยะหลวงพ่อไม่เอาด้วยไม่ไป ไม่จำเป็นจริงๆก็ไม่ไป ก็มีงานอยู่แทบทุกอาทิตย์เลยนะงานโน้นงานนี้เนี่ยตลอดเวลา มันไปแล้วมันเสียเวลา พวกเราอย่างอะไรที่ไม่จำเป็นนะเป็นภาระพลุงพลัง รบกวนการปฏิบัติรบกวนเวลาของเรา ทิ้งมันไปให้หมดเลย ยกเว้นต้องทำมาหากิน อย่างถ้าเราทำมาหากินเราต้องติดต่อลูกค้าซัพพลายเออร์อะไรอย่างเงี้ย ต้องทำนะ คนละเรื่องกัน ดังนั้นทำโดยมีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนถ้าทำเล่นๆสนุกไปวันๆอย่าทำเสียเวลา ถ้าเราทำตัวอย่างที่หลวงพ่อบอกได้นะชีวิตเราจะดีขึ้นนะ แค่เราไปเล่นการพนันก็หายนะหมดนะ บ้านช่องไม่มีเหลือ นี่เห็นข่าวที่สิงคโปร์ เศรษฐกิจดีนะเมื่อก่อน เกิด ตั้งคาสิโนขึ้นมา พยายาม วางกฎเกณฑ์จะไม่ให้คนสิงคโปร์เข้ามันก็เข้าไปเล่น คนล้มละลายล่มจมไม่มีบ้านอยู่อะไรเนี่ยเยอะแยะนอนข้างถนนอะไรนะ เนี่ยผลของการพนัน นักการเมืองไทยก็พยายามจะมาตั้งนะหวังจะรวยมันรวยเฉพาะไอ้พวกเนี้ย ชาวบ้านหายนะ นี่เราไปห้ามมันไม่ได้นะเราก็อย่าไปยุ่งกับมัน อย่าไปเล่น ต้องรู้จัก รักษาตัวเองนะทั้งการดำรงชีวิตทั้งการปฏิบัติ ถือศีลห้าไว้ให้ดีนะแล้วก็อย่าไปยุ่งกับอบายมุข6อย่าง กินเหล้าเสพติดอะไรเงี้ย เที่ยวตะลอนตะลอนไม่กลับบ้านกลับช่อง ดู การละเล่นดูมันทุกรายการ ดูซีรีส์ดูทุกวันดูทั้งคืนอะไรเงี้ย เอาเวลาที่ไหนเหลือ เล่นการพนัน พบคนชั่วเป็นมิตร ขี้เกียจทำมาหากิน ขี้เกียจปฏิบัติ นี่คือทางเสื่อม6ข้อนะ จำไม่ได้ไม่เป็นไรไปดู Google เอา รักษาศีลห้านะแล้วก็เว้นอบายมุข6ข้อนะ แล้วการภาวนาของเราจะดีเราจะมีชีวิต ทางโลกเราก็จะดี ทางธรรมจิตใจเราก็จะเจริญขึ้น วันนี้เทศให้ฟังเท่านี้นะจริงๆไม่ได้คิดจะเทศนะ ไม่นึกว่าพวกเราจะมาเยอะขนาดนี้ ที่วัดอื่นเขาคนหนีไปหมดแล้ว หลายวัดเลยคนไม่มี